ตามพรบมหาวิทยาลัยราชภัฏ 2547 นะคะ ก็ได้ระบุให้สภามหาวิทยาลัยเนี่ย มีอำนาจหน้าที่ในการควบคุมกิจการทั่วไปของมหาวิทยาลัย แล้วก็ มีอำนาจหน้าที่อีกหลายประการแต่ประการแรกที่สำคัญก็คือสภามหาวิทยาลัยเนี่ยมีหน้าที่ที่จะ กำหนดนโยบายแล้วก็อนุมัติแผนการจัดการศึกษา การวิจัยการบริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ของมหาวิทยาลัยซึ่งที่ผ่านมาในขณะที่ ได้ดำรงตำแหน่งนายกสภาของมหาวิทยาลัยเนี่ย ก็ได้ทำบทบาทหน้าที่ตรงนี้แล้วทางมหาวิทยาลัยเองเนี่ยก็ได้ดำเนินการตามแผน ตาม บทบาท หน้าที่ของมหาวิทยาลัยที่จะต้องดำเนินกิจการต่างๆ ตามแผนที่ได้เสนอสภามหาวิทยาลัยไว้ นะคะ ในเรื่องของ การดำเนินการ ต้องเรียนว่าสภามหาวิทยาลัยเนี่ย ก็ได้กำกับติดตามในการประชุมสภามหาวิทยาลัยเนี่ยก็จะให้มหาวิทยาลัยได้รายงานผลการดำเนินงาน และนอกจากนี้เนี่ยก็จะมีคณะกรรมการนะคะตามพรบมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งคือคณะกรรมการติดตามตรวจสอบประเมินผล การทำงานของท่านอธิการบดีและคณบดี ซึ่ง ในการที่จะกำกับติดตามเนี่ย ทางคณะกรรมการก็จะเสนอแผนให้ทางสภาได้เห็นชอบแล้วก็ดำเนินการตรวจสอบติดตามซึ่งจากการรายงานผลเนี่ยมหาวิทยาลัยก็ดำเนินการได้ดีแล้วก็ประสบความสำเร็จ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าทางคณะผู้บริหารสูงสุดแล้วก็คณะบริหาร รวมทั้งคณบดีเนี่ยก็มีความเข้มแข็งแล้วก็ให้ความเอาใจใส่อย่างจริงจังในการดำเนินการภารกิจต่างๆนะคะถ้าถามว่าปัญหาอุปสรรคมีอะไรไหม ถ้าก็แทบจะไม่มีแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเรื่องของงบประมาณ มหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยจะได้รับการจัดสรรงบประมาณไม่มากซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ไปกับการ เงินเดือนค่าจ้างของบุคลากร เพราะฉะนั้นในส่วนของงบประมาณการดำเนินงานตามภารกิจต่างๆเนี่ย นะคะก็ค่อนข้างน้อยแต่มหาวิทยาลัยเองก็พยายามที่จะจัดการดำเนินการทำภารกิจต่างๆเนี่ยให้ดำเนินการไปลุล่วงด้วยสำเร็จก็เป็นที่น่าพอใจของสภามหาวิทยาลัยในการดำเนินภารกิจต่างๆของสภาตามที่สภามอบหมายค่ะ ค่ะก็ ในภาพรวมแล้วมหาวิทยาลัยราชภัฏทุกแห่งทั้ง 38 แห่งเนี่ยก็จะมีการจัดทำแผนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่นในระยะ 5 ปีนะคะก็มีการปรับปรุงทุกๆ 5 ปี ซึ่งแผนปัจจุบันนี้ก็คือ แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น ฉบับปีพ.ศ. 2566 ถึง 2570 นะคะซึ่งทุกมหาวิทยาลัยก็จะต้องนำแผนนี้สู่แผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาก็เช่นกันทางมหาวิทยาลัยก็ จัดทำแผน ยุทธศาสตร์เชิงปฏิบัติการ ดำเนินการ พัฒนาชุมชนท้องถิ่นโดยยึดหลักของ Community Base นะคะ ก็ พยายามที่จะ บริหาร การดำเนินการที่จะช่วยเหลือชุมชนสังคม ให้เป็น เรียกว่าในรูปแบบของ Smart Community นะคะ Smart Entrepreneur Smart SME ที่จะทำให้ชุมชนท้องถิ่นเนี่ย สามารถบริหารจัดการด้วยตนเองขจัดความยากจน ซึ่งมหาวิทยาลัยให้ความสำคัญ นักศึกษาครูบาอาจารย์ก็จะร่วมกันลงปฏิบัติงานนี้ในชุมชน นะคะแต่ถ้าถามว่าความภาคภูมิใจก็สืบเนื่องมาจากความเป็นตัวตนของมหาวิทยาลัย ในปี 2565 เนี่ย นะคะ มหาวิทยาลัยก็มีการบริหารจัดการที่ได้รับการประเมิน จากคณะกรรมการ ได้คะแนนการประเมิน ITA นะคะก็คือ Integrity Transparency Assessment ได้ระดับ A นั่นก็ทำให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยนอกจากจะดำเนินงานภายนอกมหาวิทยาลัยช่วยเหลือชุมชนท้องถิ่นแล้ว มหาวิทยาลัยยังมีระบบการบริหารจัดการที่โปร่งใส มีคุณธรรมโปร่งใสทำให้สังคมเนี่ยได้รับการให้ความเชื่อมั่นได้การยอมรับแล้วก็ให้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยก็นับว่าเป็นความภาคภูมิใจที่มหาวิทยาลัยสามารถดำเนินการบริหารจัดการอย่างมีคุณธรรมโปร่งใสจนได้ผลการประเมินในระดับ A ของปี 2565 นี้ค่ะ เป็นความภูมิใจของสภามหาวิทยาลัยด้วยค่ะ บัณฑิตมหาบัณฑิตดุษฎีบัณฑิต ของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ที่ มีโอกาสเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันนี้ ต้องถือว่าเป็นตัวแทนเป็นภาพลักษณ์ของมหาวิทยาลัย ก็ขอให้นักศึกษา ลูกสุริยะ ทุกคน มีความมุ่งมั่น ทำตัวเองให้มีคุณค่ามีความรับผิดชอบต่อสังคม ทั้งในการครองตัวครองตนหน้าที่การงาน ดำเนินชีวิตถูกต้องตามทำนองครองธรรมแล้วก็ในเรื่องหน้าที่การงานก็ใช้ศักยภาพที่มีอยู่ได้จากการศึกษาเล่าเรียนในมหาวิทยาลัย ที่จะมุ่งพัฒนาท้องถิ่นชุมชนสังคม และยึดมั่นในชาติศาสนา พระมหากษัตริย์